วันนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงตลาดชุมชนบ้านกัว ตำบลหนองใหญ่ เป็นตลาดขายอาหารท้องถิ่น มีร้านอังแกะบอบให้เลือกชิม เลือกชม วันนี้เราก็มาแวะชมกันที่ร้านอรไทยอังแกะบอบ ซึ่งเป็นร้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอังแกะบอบนะคะ กบยัดไส้หรืออังแกะบอบเป็นอาหารที่ทำจากกบเอามายัดไส้เครื่องสมุนไพร เนื่องจากเนื้อกบมีกลิ่นสาบเฉพาะตัว คนโบราณเวลานำกบมาทำอาหารและจะใส่เครื่องสมุนไพรหลากหลายชนิด เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวของกบ และนิยมทำมารับประทานในวันสารทไทย หรือวันแซนโดนตานะคะ ต่อไปมาชมวิธีการทำกันนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญก็คือกบนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆ ก็ตามรายละเอียดที่โชว์เลยค่ะ อันนี้คือรายละเอียดอุปกรณ์ในการทำกบยัดไส้ ขั้นตอนที่ 1 ล้างทำความสะอาดกบ เอาเครื่องในออกและสับให้ละเอียด 1 ตัวนะคะ ขั้นตอนที่ 2นำเครื่องแกงมาโขลกให้ละเอียด 3นำกบสับ เครื่องแกง กะทิ และปรุงรส คลุกเคล้าให้เข้ากันและนำมายัดในท้องกบ ขั้นตอนที่ 4นำมาย่างไฟเบาๆนำกะทิกับพริกแกงที่เหลือผสมกัน ทาบนตัวกบ แล้วย่างไปเรื่อยๆ จนสุก และมีสีเหลืองหอม กบยัดไส้จะมีกลิ่นหอมสมุนไพร รสชาติเผ็ดหวานเค็ม จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียว และผักก็เข้ากันค่ะ กบยัดไส้ย่างอัดแน่นด้วยสมุนไพร มากมายคุณประโยชน์หอมแดง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แก้ไข้หวัด กระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ข่าเป็นยาแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม ตะไคร้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด ใบมะกรูดแก้จุกเสียดปรุงอาหารดับกลิ่นคาว ใบกะเพราช่วยขับลม ดับกลิ่นคาว ขมิ้นช่วยดับกลิ่นคาว แก้ท้องอืด พริก ช่วยให้มีรสชาติเผ็ดกระตุ้นอยากอาหาร และเนื้อกบโปรตีนสูง ไขมันต่ำ